ไม่ต้องไปเสียใจหรอกโหต่อยดีที่สุดแล้ว ตังสองหมื่นไม่ต้องให้ใครนะให้ไปแล้วนะวันนี้ให้หมดทุกคนแล้วแล้วก็ให้ตังค์ไปหมื่นไปกินข้าวและค่ารถสจให้ไปหมดแล้วเอาไปคืนพี่ขุนเดชเขารู้ว่าเก้าพันที่หลังถ้ามีค่าใช้จ่ายอะไรมาให้โทรบอก รู้ป่ะเดินทางมารู้ป่ะ ต่อยจิ๊กซอไหวไหมลูก
ก็เจ็บ มันใหญ่เกิน
ให้กินข้าวแล้วกินยานะตัวร้อนนะเนี่ย จิ๊กซอสักร้อยเจ็ด เอ้ามันไม่ไหวทำไมอ่ะ เราก็ไม่ไหวอ่ะ
ใหญ่ไป
มันใหญ่ไป เดี๋ยวต้องหาต่างศึกต่อยมั่ง
มันโดนไม่สะเทือนเราเลย
แต่เมื่อกี้มันโดนกันเอียงไปเอียงมา
เราสี่ยกสี่ยกแล้วต่อยมันไม่โดนเลย
ถ้าเวทเดียวกันผมว่าไม่ไม่น่ารอดครับ
ไปกินข้าวนะแล้วก็พักผ่อนให้มีความสุขว่าไปเจ็บลูก ทำตรงต่อยมีอาการนะ ห้ามนะ เดี๋ยวร้องไห้เราเก่งแล้ว รู้ว่าลูก ตังค์สองหมื่นเก็บไว้พ่อแม่นะลูกนะ เราไม่ต้องให้ใครหรอกสจให้หมดแล้วค่ารถก็ให้ไปแล้วค่าข้าวก็ให้ไว้หมื่นหนึ่งโอเคเอาไปลูก มีอะไรโทรหาเบอร์ไปมีเบอร์ยัง เอาเบอร์ตรงไหน